วันนี้มาดูนะครับว่าทำไมต้องเรียกฝรั่งผู้หญิงว่าแหม่มนะครับ อันนี้ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคำว่าแหม่มเนี่ยตามที่ขึ้นในจอนะครับ มันย่อมาจากคำว่ามาดามนะครับ ซึ่งคำว่ามาดามก็เราใช้เวลาเราเรียกผู้หญิงที่เราไม่รู้จักชื่อนะครับ จะแปลประมาณว่าเป็นคุณผู้หญิงอะไรเงี้ยนะครับ คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงคะ แต่ว่าคำนี้มันก็จะเป็นคำที่ค่อนข้างที่จะดูหัวโบราณนิดนึงนะครับ ฝรั่งเขาบอกว่าก็ไม่ต้องใช้บ่อยๆนะครับ ไม่ต้องใช้บ่อยๆก็ได้ อาจจะใช้ในสถานการณ์ที่มันเป็นทางการอะไรมากๆเวลาไปติดต่อราชการคำว่าแหม่มเนี่ยก็ปรากฏเรียกมาในประเทศไทยหรือว่าสยามเนี่ยมานานแล้วนะครับ ก็ถ้าลองนึกไวๆก็เนี่ยตั้งแต่แหม่มแอนนาลีโอโนเวนส์นะครับ ซึ่งเข้ามาเป็นอาจารย์ฝรั่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ หลังจากนั้นเราก็เรียกฝรั่งผู้หญิงว่าแหม่มมาโดยตลอดนะครับ ก็เพิ่งจะมาหายไปหลังๆเนาะ แต่ก็ยังพอมีอยู่นะครับคำว่าแหม่ม อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆนะครับ ถ้าชอบช่องเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ